อยู่แล้วก็นะคะเก็บสลิปไว้ดีๆนะไม่ใช่คุณผู้โชคดี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเต้ยพงศกรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ อ้าวนะมาแล้วนะวันนี้เราจะตัวจริงเสียงจริงของเขาได้ฝั่งด้านสินค้าธงฟ้าเชิญได้เลยนะคะวันนี้เรามีหนุ่มสุดฮอตจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะได้ให้เกียรติมา
ค่ะในตอนคุณชายรัชชานนท์นั่นเองนะคะวันนี้ก็มานะคะใกล้ชิดกับทุกท่านแล้วช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะถ่ายภาพเข้ามาได้เลยนะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะนะคะมีการแจกของรางวัลที่จะได้รับจากมือคุณพ่อเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของเขาอยู่ได้ยินเสียงเราสองคนประชาสัมพันธ์แล้วนะคะเดินเข้ามาชมกันได้เจอตัวจริงเสียงจริงกระทบไหล่เขาได้เลยพร้อมกันนี้นะคะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะไปมอบบทเพลงเพราะๆให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้คุณเต้ยนะคะ ทักทายแฟนคลับก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเต้ยพงศกรนะครับที่เคยเห็นกันในบทจ่อยในคุณชายรัชชานนท์ครับ
ได้ดูไหมคะได้ดูไหมคะได้ดู
ที่
นี่
บอกอีสานที่เรื่องเลยครับ
โอ้โหบอกอีสานเบิร์เหลืองเลย
อ้าวคนอีสานมาครับ
แมนจ้า
โอ้
คุณเตยมาจากจังหวัดไหนจ๊ะ
จังหวัดน่าจะเล่นครับ
อำนาจเจริญบอกโอ้โหอยู่บ้านไก่เรื่องเคียงกันมากๆอยู่อุบลราชธานีจ้ะ
ครับ อยู่จังหวัดไหนครับ
จริงๆแล้ว เพื่อนจริงๆแล้วอำนาจเจริญก็เหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งในอุบลราชธานีนะเพราะว่าแยกออกมา
ใช่ครับ แยกออกมาครับตอน 2535
หลายๆ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะเรามีสินค้าที่แบบว่าราคาถูกมากๆในเครือของ CPF อยากจะให้คุณเต้ยเชิญชวนทุกท่านค่ะมาซื้อสินค้ากับเราในวันนี้ด้วย
ครับก็อยากเชิญชวนมานะครับคือกิจกรรมแบบนี้ถูกแบบนี้หาได้ยากมากซึ่ง
ค่ะ
เธอจัดให้แบบลดพิเศษเลยซึ่งถูกกว่าที่อื่นครับยังไงก็ซื้อไปเยอะๆแล้วกันครับ
ค่ะ โอ้โห
ปกติได้นะคะทานอาหารของ CP หรือเปล่านะคะที่จะเป็นแบบว่าสปาเกตตี้ก็ดีหรือว่า
กินครับกินครับกินผมไปกินแบบอาหารแบบเร่งรีบคือผมจะกินพวกไก่เทริยากิครับ
อุ้ยตกใจตกใจ
เราก็ตกใจเอ๊ะ
อะไร
เพื่อนครับเพื่อน
อ๋อ
กินไก่เทริยากิครับประจำเลยครับ
ไก่เรียก ค่ะ
ครับ
แล้วอาหารโปรดปรานที่ชื่นชอบมากที่สุดของ CP Fresh Mart คืออะไรคะ
ไก่เทริยากิครับคือผมกินบ่อยมากเลยเพราะผมเล่นฟิตเนสด้วยออกกำลังกายด้วย
ไก่เรียก อ๋อ อุ้ยจริงๆแล้วเดี๋ยวนิดนึงนะขอนอกเวลาหน่อยเขาบอกว่าคุณเต้ยเนี่ยเป็นคนชอบเล่นฟิตเนสมากๆแล้วก็มีซิกแพคเป็นมัดๆอยากจะเห็นมากอยากจะเห็น
ใช่ ครับ
อยากจะเห็นหรืออยากจะสัมผัส
ครับ
จริงๆก็อยากจะสัมผัสนะคะ
ครับ งั้นก็ต้องไปหลังเวทีแล้วกันครับ
โอ้หลังเวทีนะนิดนึง
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ทักทายกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะแจก
ครับ
ของรางวัล
เดี๋ยวให้คุณเต้ยแจกของรางวัลนะคะเราจะมีคำถามใครที่อยากจะร่วมสนุกนะคะเมื่อเราถามคำถามไปแล้วรีบยกมือขึ้นเลยนะคะใครที่ยกมือขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะให้สิทธิ์คุณได้มาร่วมตอบคำถามแล้วก็ใครที่ตอบถูกนะคะเดี๋ยวจะให้รับรางวัลจากคุณเต้ยเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับคำถามแรกนะคะ
ครับ
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถตอบได้ แต่ว่าเราต้องใช้ความเร็วและความไว
ใช่แล้ว
นะคะสำหรับคุณเต้ยพงศกรเนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะก็ได้ชมละครของเขาแล้วคือเรื่องอะไรคะ อะไรนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะสุภาพบุรุษจุฑาเทพแต่คำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าค่ะ
นะคะ ที่คุณเต้ยพงศกรเล่นนั้นชื่อตอนว่าอะไร
เดี๋ยวมาตัวเล็กเห็นแล้ว ให้คุณมาเลย ฮะอะไรนะอะไร
อะไรนะฮะ
ชื่อบักจอยค่ะ
ชื่อเรื่องครับชื่อเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อตอน
ชื่อเรื่อง
ตอน
เดี๋ยวถ้าน้องเขาตอบคุณชายจ่อยนี้จะให้เยอะกว่านี้นะครับ
โอ้ อ่ะถูกไหมเอ่ย
ถูกครับถูกครับ
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวให้คุณเตยมอบให้น้องเขาไปเลย ถ่ายรูปด้วยค่ะทางด้านนี้ค่ะทางด้านนี้ด้านนี้นะคะ1 2 3
ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะคะ
ต่อไปครับ
ถามด้านล่างค่ะ ว่า
ว่า
คำถามมีอยู่ว่า อาหารที่นะคะคุณเต้ยชื่นชอบที่สุดนะคะของ CP Fresh Mart คืออะไร
เอามือลงก่อนเดี๋ยวเอามือลงก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณแพรยังถามไม่จบแต่ว่าคุณพี่เขายกมือก่อน
คำถามทุกท่านได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะตอบให้ กระโดดตบค่ะโอเค ไก่ตัวนี้ยังอยู่เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะ โอ้โหน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญใครที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกแบบนี้นะคะก็เชิญได้เลยแล้วก็ถ่ายภาพนี่ก็ได้นะคุณแบบว่ากระทบไหล่กระทบไหล่อะไรอย่างนี้
จริงๆคืออยากกระทบเองว่าอย่างนั้นเถอะอ่ะ
ครับ
นิดนึง
อีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ
นะคะคำถามนี้นะคะอยากทราบว่า
หนึ่งหรือสองครับ
อีกสองชิ้น
สองชิ้น
ชิ้น
อีกชิ้นหนึ่งจากรังเล็บ
ไม่ใช
รู้เราไม่ใช่คำถามมีอยู่ว่า
่
อยากทราบว่านะคะคุณเต้ยเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ ลองทายดู
ยากมาก
โอ้โห
ลองทายดูเท่าไหร่คะ185ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่อ่ะ
เป็นคำตอบที่น้อยไปหรือว่ามากไป
มากไปครับ
เป็นคำตอบที่มากไปอ่ะ
มากไป นะคะ181เป็นคำตอบที่
ไม่ใช่ครับ
ยัง ไม่ถูกนะคะ
ครับน้อย
มากไปหรือน้อยไปน้อย
น้อยไปครับ
น้อยไปค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเอามือลงเอามือลงก่อน
เอาไปลงก่อนนะคะ เอาไปลงก่อนค่ะ ใครจะตอบนะคะให้นั่งลงค่ะโอเคด้านนี้ตอบเท่าไหร่คะ182เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
เย้ โอ้โห ทำไมถึงทราบเอ่ย เดาเอาใช่ไหมคะ
ดูประวัติอันนี้เขาเป็นแฟนคลับตัวจริงนะ
ดูประวัติ นะคะวันนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณเต้ยอยู่แล้วนะคะไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเขามาให้ทุกท่านได้เจอตัวจริงเสียงจริงกันด้วยนะจ๊ะในงานนี้เท่านั้นอ่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายเลย
ครับ
คุณเต้ย เป็นคนจังหวัดอะไรคะ เดี๋ยวข้างหลังคุณพี่ใส่แว่นเมื่อสักครู่ได้เลยหรือยังเอ่ย อำนาจเจริญใช่เหรอ
อำนาจเจริญ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เย้
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห นะอย่างนี้ต้องฟังดีๆนะคะเพราะว่าทุกคำถามของเราเราบอกให้ทุกท่านทราบคำตอบไปแล้วนั่นเอง
ถูกต้องนะแต่เชื่อว่าถึงเราไม่บอกเนี่ยหลายๆท่านก็สามารถตอบได้เพราะว่าเป็นแฟนคลับนะ
ค่ะ
เอาล่ะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณเต้ยทัวร์สักนิดหนึ่งว่าวันนี้นะคะได้เลยด้านใน CPF ของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรต่างๆนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหาในราคาสุดพิเศษด้วย
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้สามารถเดินตามกันได้เลย
ครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
มาเลยนะคะแล้วก็
ได้ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปฟังคุณเต้ยร้องเพลงเพราะๆนะคะให้ฟังอยู่ในโซนเวทีกลางนั่นเอง
นี้นะคะขอบคุณด้านนี้คะเขตบางอ้อนนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะแฟนดู
อ๋อ น่ากินทั้งนั้นเลย
เคยลองทานไหมคะลองชิมได้เลย
เคยครับเคยครับเคยชิมครับ
มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ วันนี้เรามีหลากหลายเมนูเลย
ผมชอบมากเลยไข่ขาวคือผมเล่นฟิตเนสอยู่ผมก็ต้องกินไข่ขาว
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไข่แดงไม่กินครับมีคอเลสเตอรอลสูง
อ๋อ โอ้โห
ครับ
ดิฉันนี่กินแต่ไข่แดงนะคะแต่ก็ยังกลัวแบบว่าขาดสารอาหารแบบนี้
ทานไข่แดงได้ใช่ทานไข่แดง
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าคือเรามีแยกจำหน่ายทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่ชื่นชอบอย่างคุณเต้ยเนี่ยชอบรับประทานไข่ขาวเราก็มีแยกจำหน่าย
ครับ
ไข่แดงเฉยๆก็มีแล้วในส่วนของไส้กรอก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เราบริการของทอดให้เลยนะคะซื้อปุ๊บทานไหมคะใครที่หิวแล้วนะคะหรือว่าอยากจะเติม
ค่ะ
ใช่ครับ
พลังก่อนนะคะที่จะไปเจอคุณเต้ยที่เวทีนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้
อ่าฮะ ใช่ค่ะแล้วก็
ไปหรือเปล่า
อะไร
ไปหรือเปล่าครับ
อยากไปมากค่ะแต่ว่าพอดีมีเพื่อนเราสองคนกันหน้าที่ของเราให้อยู่แค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวเจอกันได้นะคะเดี๋ยวไปรอหน้าเวทีเลยให้กำลังใจ
ใช่แล้ว นะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นอกจากที่เราจะมีอาหารให้ทุกท่านได้รับประทานแล้วก็ยังมีผลไม้ซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้จำหน่ายในราคาสุดพิเศษค่ะเพียงแค่159 บาทเท่านั้นกับเมลอนนะคะของเจ๊ไต่ซึ่งเรามาจำหน่ายเลยสดมากๆดิฉันซื้อไปแล้วค่ะคุณ โลนึงไม่ใช่ลูกนึงนี่เกือบ2 กิโลเลยนะ
ค่ะ
จำหน่ายในราคาสุดพิเศษนอกจากนี้ยังหอมหวานอร่อยมากๆซึ่ง
เอาล่ะตอนนี้นะคะบางท่านบอกว่าขออนุญาตถ่ายรูปได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วแฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เดี๋ยวเราข้ามฝั่งมาทางด้านนี้บ้างดีกว่านะคะเพราะว่า ฟูของเราได้เลยนะคะแล้วก็เอาหมูใส่เอาไก่ใส่ผักใส่อย่างนี้ก็อร่อยหวานน้ำต้มกระดูกมากๆแล้ว
ครับ ครับ ไม่ทำครับก็ซื้อพวกนี้ครับเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยเลย
โอ้โห อย่างนี้นะคะสำหรับคุณเต้ยต้องอย่างนี้ค่ะ
โอ้
แบบนี้เลยเรามี
สปาเกตตี้นะคะโปรโมชั่นค่ะซื้อ2แถม1นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คาโบนาร่านะคะ
ครับ ว้าว
ค่ะ
ไก่ชีสซอสเด็ดค่ะสปาเกตตี้ไก่สับนะคะตรงนี้สามารถรวมกันได้ซื้อ2แพ็คแถม1
ครับ โอ้
ถูกมากๆเลย
พอดีเลยพี่ซื้อหนึ่งพี่ซื้อหนึ่งผมขออันแถม
โอ้ แรงนะ แรงมากนอกจากนี้ค่ะด้านนี้เราก็ยังมีอาหารอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นไก่ปรุงรสนะคะไก่ปรุงสุกมีข้าวผัดมีอาหารแบบเรียกได้ว่าเป็นอาหารแช่แข็งที่สามารถเวฟได้นะคะในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถทำให้เรารับประทานอาหารได้อย่างเต็มท้องเลยทีเดียวหรือว่าจะเป็นในส่วนของไส้กรอกเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับทางด้านนี้นะคะก็มีหลากหลายไส้กรอกด้วยกันนะคะปกติได้ทานอยู่แล้วนะคะก็จะมีชอบทานไส้กรอกแบบไหนเป็นพิเศษ
ทานครับทาน ไส้กรอกชีสครับ
ไส้กรอกชีส
อันนี้ตอบเพื่อความอ้วนแล้วกันครับ
โอ้โห อย่างนี้นี่คือไม่ควบคุมน้ำหนักเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีไส้กรอกชีสนะคะ
ไส้กรอกชีส
มินิรมควันนะคะมีค็อกเทลต่างๆวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยด้านนี้เลยนะคะซื้อ2แถม1
ค่ะ
ครับ
ซื้อ2แถม1นะคะหรือว่า
ไม่ต้องน้ำหนักหรือเปล่าครับแพงด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแต่ละราคาก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าวันนี้นี่บอกได้เลยว่าถ้ามาซื้อในงานของเราแล้วทุกสินค้าลดราคากันประมาณ 20-50% เลยนะ
อ๋อ
เอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ
เดี๋ยวให้คุณเต้ยไปพักผ่อนเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้านนี้
ได้ครับ
ประกบซ้ายขวาค่ะ
อ่ะ
โอเคเอาไม้
กด
ลง โอเคค่ะ1 2 3อีกรูปนะคะขออีกรูปหนึ่ง1 2 3ขอภาพมุมกว้างนะคะ โทษนะคะขอโทษนะคะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะขอบคุณ
เอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเต้ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีกลางนะคะ
นะ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ
เอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงที่ชอบของคุณเต้ยพงศกร ได้เลยค่ะ เราได้ชมกันแน่นอนจะเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะของคุณเต้ยน่ารักมากๆแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าเป็นหนุ่มฮอตจริงๆจากคุณชายรัชชานนท์นะคะสุภาพบุรุษนะคะที่ว่าเพิ่ง เอาภาษาไทยไม่ไหนเกินรอ ค่ะแล้วก็หลังจากที่ได้ติดตามพบกับคุณชายนะคะบนเวทีแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยนะคะที่จะมอบความบันเทิงให้กับทุกท่านค่ะนั่นก็คือคุณเกรียงเดอะสตาร์นั่นเองยังไงแล้วนะคะก็ ไปเจอกันได้กับฟรีคอนเสิร์ตตรงนี้นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้